You promised me just me and you. You promised me the moon and the sun, the birds in the sky. You promised me a wonderful life, they were on the lies. You promised me all diamonds and pearls that I never got. You promised me red roses and gold, but soon you forgot. You promised me just me and you. You promised me I could be your queen and you be my king. You promised me a white wedding dress. Where is the ring? You promised me your tender caress, your kisses at night. So try to show it wasn't in vain, 'cause I'm wasting my time. You promised me just me and you. To live for two. To live for two.
คนที่เป็นเป็นนัก
I don't know what to do with my life.
บัญชีที่ เก่งที่สุด นี่ไม่ต้องไปชี้ชาวบ้านแล้วตัวเองก็รอดเถอะ
มันยังไม่มีคู่
เป่ายิง เอาก่อนนะ พี่ติ๊กคู่นี้ฮะ เดี๋ยวใครมันต้องมีคนไม่มีคู่มั้งแหละเป่ายิ ง ตามไป คู่โน้นนะฮะคู่โน้นรู้ผลแล้วนะคู่นี้ยังไม่รู้ผล ดวงแข็งทั้งคู่เลยเหลือคู่เดียว พี่ตี้กับพี่พีพร้อมเอายิง ยิง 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 ได้ ไม่ไหว นี่ชาวบ้านก็ อะไรคู่นี้ผมไม่เข้าใจ โอ้โหดวงไอ้ที่ไอ้ที่นี่เป่ายิง ใครใครแพ้ต่อ ไม่หลังมือไม่หลัง เป่ายิง ใครแพ้ หลังเป่ายิง อืมเป่ายิง ยิง แน่ ยิง ใครแพ้ ไปต่อหลังเขา หลังแถวอยู่ไหน น่าไปเอาฟังกติกา ขวาจับซ้ายลอดระวังว่าเดี๋ยวระวังเพศระวังห้ามห้ามลอดเอามือไขว้หลัง เอาปล่อยมือนั่งลงนั่งลง นั่งลงมันจะเป็นวงทีมที่มีองค์ประกอบเยอะแยะ มากมายเอาพอแล้วครับจริงๆครับอะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดเราก็หามาเพื่อปรับปรุงมา วันหยุดแล้วก็ต้องมามาอะไรบางอย่างนะครับความรู้สึกบางคนรู้สึกว่ามันคุณนั่งให้ประมาณว่าเข่ามันชนกันได้อะ วงด้านใน ท่านกลับหลังหันไปเจอวงด้านนอก หันหน้าเจอกันครับ ใครยังไม่มีคู่ ต้องมีคู่นะครับสวัสดีสวัสดีเดี๋ยวมองเห็นนะฮะ เพลงร้องว่าวันนี้เอามือซ้ายเท้าเอวมือขวาขึ้นมือขวาชี้ขึ้นทำท่าอรชรแม่วันกับฉันเรามาพบกันหรือก็ต้องสวัสดีเมื่อวันนี้มาตรฐานต้องเป็นอย่างคุณแอน ยกตัวอย่างคุณแอนทำท่าวันนี้นะครับคุณแอนทำท่าวันนี้วันนี้ วันนี้วันนี้ทำท่าวันนี้แบบเมื่อกี้วันนี้ อ่า เอาสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี คิดทันทีว่ามันฝืนกระดาษ คืออย่างนี้มันจะออกจากรูปมือจับกันไว้ คุณไม่ต้องรู้หรอกครับทำงานด้วยกันที่บอกมีสัมผัสสัมผัสและเจตนาของการเป็นเพื่อนนี่คือทีม นั่นหมายถึงว่าเราต้องผมบอกให้ยอมรับกันหมีกับหมาฟังนะครับเพลง สมมตินะ เพลงไม่จับมือทุกครั้งที่มีงานปฏิบัติการต้องมีลีลา action คือโยกมีการโยกมีการสั่น จับมือเป็นเรื่องเริ่มต้น ต่อไปนี้ก็จะเป็นการพัฒนาขึ้น หมีไปจับไหล่หมาไหล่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 หมาเฮ้ยด้วยไหล่หมามีคนต้องขอโทษก่อนนะโยกตามมาด้วยสองมือ อ่าหมีไปจับไหล่หมาเอาหมาก็จับไหล่หมีหมาเราจับไหล่หมีดูว่า ฝืนหน่อยแป๊บเดียว หมีไปจับไหล่หมาเอาหมาก็จับไหล่หมีจับกันดูเข้าที่หมาจับไหล่หมีก็จับไหล่ หมีไปจับหูหมาเอาหมาก็จับหูหมีเอาหมาเราจับหูหมีไหมจะขยี้เบาๆฮะ หมีไปจับหูหมา หมาก็จับหูหมีจับกันแล้วจับกันจี้หมาจับหูหมีก็จับหูหมา ไปลำบากถ้าเราขาดความเข้าใจอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งได้รับการพิสูจน์มาเรียบร้อยมันถึงมีวิถีข้อที่ห่างเราคือทีมเวิร์กพอทีมเวิร์กถ้าไม่คุยไม่สื่อสารนะครับ เข้ามาสองแต่มาสี่ ใช่หรือไม่ไม่รู้นะแต่เป็นว่าคุณรับผิดชอบป้ายนั้นนะครับ คุณทำยังไงก็ได้ให้ออกแนวได้ได้หมายเลขสามได้แก่หมายเลขของ คุณพีคุณต้องอยู่ในทีมนี้นะเพราะว่า ผมเชื่อว่าคุณเข้าใจดีเพราะมันดังมาก กลุ่มที่สี่ได้แก่กลุ่มของ โอ้ยหน้าตาโหดร้ายทั้งนั้น ต้องนำไม่ต้องร้องจบเอาแค่ครึ่งเพลงแล้วก็ท่าเต้นท่าเต้นกับเพลงก็เหมือนกันเอาคุยกัน ท่าเต้นต้องเหมือนกัน ในที นักร้องนำจะหนึ่งคนหรือสองคนที่เหลือเนี่ยแดนเซอร์ เอาละครับปรบมือกับคาราบาวขอบพระคุณครับขอบพระคุณ อ่าต่อหยุด นักร้องนำเดินหามาแล้วระวังหัว เดี๋ยวเดี๋ยวนักร้องนำสุดยอดดีมากนี่ ข้างหลังกำลังร้องใครจะมันเป็นไอดอลตัวอย่าง เอกอย่ายอมเมื่อกี้ดูตัวอย่างของคาราบาวแล้วเห็นไหม ร้องร้องนำเนี่ยออกมาบอกว่าเป๊ะเลยเอาละพร้อมกันมาดนตรีมาเออเออเจ้า เออ เออเจ้าเออเออเออ อ่า เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาละครับปรบมือเลยครับขอบคุณครับสุดยอดของทุกทีม